สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนปี 2566 นี้ เดี๋ยวนกจะอ่านพลังงานของการงานการเงินด้วยเลยเนาะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีกุม ช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของงานเนี่ยนกรู้สึกว่าคุณอาจจะต้อง ออกแรงหน่อยนะขึ้น Knight of Swords เนี่ย ตัวคุณเองอาจจะต้องแบบเป็นคนที่ต้อง take action นะคะ ปฏิบัติการ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องให้คุณต้องเครียดปวดหัวนะคะ คิดหนักจนต้องให้คุณเนี่ย เป็นคนจัดการงาน ของคุณเท่านั้นนะคะ คุณไม่สามารถที่จะฝากฝังใครได้นะคะ ในช่วงนี้งานของคุณเนาะ แต่คุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ที่มีคนหยิบยื่นเข้ามา แล้วก็ เป็นโอกาสที่ดีค่ะ ทำให้งานของคุณธุรกิจของคุณเนี่ยดีขึ้นมั่นคงขึ้น ก่อนหน้านี้ถ้าคุณ เครียดนะคะ มีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตาม ถ้าคุณไม่ถอยอ่ะ จะผ่านพ้นไปได้นะ ขึ้น Knight of Swords ก็คือต้องสู้เท่านั้นนะคะ อย่ายอมแพ้นะ เพราะว่าโอกาสดีๆกำลังรอคุณอยู่นะคะ สิ่งที่คุณพยายาม สิ่งที่คุณฟันฝ่าเนี่ยนะ สิ่งที่คุณจะได้รับตอบแทนน่ะ มันหวานหอมเสมอนะคะ มันชื่นใจมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ชาวราศีกุมนะคะ ยังทำต่อไปเนาะ คือทุกอย่างอ่ะ ไม่เกินความสามารถของคุณหรอก เพียงแต่ว่าบางทีถ้าเราเจอกับอุปสรรคปัญหานะคะ อาจจะต้องมาถึงมือคุณน่ะ คุณจะต้องแก้ไขจัดการอะไรประมาณนี้เนาะ สถานการณ์ที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ดั่งใจติดขัดนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะมีคนเข้ามาสนับสนุนคุณ หยิบยื่น ความช่วยเหลือเข้ามาช่วยคุณอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คิงถือเหรียญนะคะ ขึ้นมาเนี่ยนกมองว่า ถ้าคุณ ตำแหน่งปัญหาจริงๆจะผ่านพ้นไปแล้วนะ เพราะว่าไพ่เก้าดาบขึ้นมาในตำแหน่งอดีตของคุณ คุณอาจจะมีปัญหา แต่ตอนนี้ตำแหน่งปัญหาอาจจะ ไม่มีแล้วก็ได้นะคะ คุณอาจจะแบบว่าอยากให้ธุรกิจของคุณงานของคุณมั่นคง มันก็จะมั่นคงนะคะเนี่ยนะ คิงถือเหรียญ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะ ขึ้นไพ่ King of Swords อะ ไพ่พลังงานของการจัดการปัญหาการแก้ไขหรือการไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคที่มีอะค่ะ ก็จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นในเรื่องของงานเนาะ คุณจะฟื้นตัว คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ งานที่ไม่ใช่คุณก็จะได้งานใหม่ คนที่แบบว่า ทำงานประจำหรือทำงานที่เดิมแล้วคุณรู้สึกว่า คุณปวดหัว คุณเครียด คุณกดดันนะคะ คุณสองจิตสองใจ อยากจะไปที่ใหม่ไม่ไปสักทีเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้ไปแล้วนะคะซึ่งก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีสำหรับคุณนั่นเองเพราะว่าโอกาสที่คุณจะได้เจอ น่าจะเป็นงานที่คุณรู้สึกสบายใจรู้สึกดีกับงานนั้นนะคะเนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูในเรื่องของ ในเรื่องของความรักกันบ้างการเงินนะในช่วงเดือน2เดือนนี้อาจจะต้องรอให้มันผ่านไปก่อนนะคะ เนาะถึงจะดีขึ้น นะคะในเรื่องของความรัก ความรักแน่นอนนะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์คนเก่าหวนคืน บางท่านบางคนเนี่ย อาจจะยัง move on จากเขาไม่ได้นะคะแต่บางคนเนี่ยคือแบบคุณเดินหน้าได้แล้วคุณไม่คาดหวังกับความสัมพันธ์เก่าๆแล้วคุณก็อาจจะไม่ให้โอกาสเขานะ สำหรับคนที่แบบยังไงก็ไม่เอาคนเก่านะคุณเดินหน้าต่อแล้วนะ คุณไม่คาดหวังกับคนที่ห่างหายไปแล้วคุณ move on อะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับคนที่แบบคุณก็ยังรอเขานะคะคุณยังรักเขาอยู่เนี่ยเขาจะกลับมานะคะคือเขาน่าจะกลับมาง้อคุณนั่นแหละ คุณจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเลือกแล้วก็ตัดสินใจนะคะขึ้น2ดาบ ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะคนคนนี้อาจจะ มีความแตกต่างกันระหว่างคุณและเขาก็ได้ มีพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็ รักต่างวัยเนาะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนขึ้นมานะคะ หรืออีกในหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ไม่มีคนเก่าเนาะ คุณจะเจอคนใหม่ นะขึ้นไพ่1ถ้วย คนใหม่ก็จะเข้ามานะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์เหมือนกับตัวคุณเองอาจจะไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักแล้วแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้มีความรักแล้วรู้สึกว่าเครียดปวดหัวนะคะไม่สบายใจคุณก็เลยแบบ ไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักแล้วหรือเปล่านะคะแต่จะมีคนเข้ามาเหมือนกับ เขาจะพยายามเข้าหาคุณนะคะต่อให้คุณยังไม่พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่ก็ตามนะคะ หรือบางคนเนี่ยเพิ่ง move on มา ก็อาจจะทำให้คุณไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆก็ได้ แต่แน่นอนนะคะคนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยเขาจะแสดงออกถึงความจริงใจให้กับคุณนะคะเนี่ยขึ้นไพ่6ถ้วยเนาะ ค่อนข้างจริงใจไร้เงื่อนไขนะคะในความสัมพันธ์นี้ด้วย คุณและเขามีความแตกต่างกันนะคะต่างกันด้วยเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมหรือว่าวัยที่แตกต่างกันก็ได้ น้องรู้สึกว่าคนคนนี้ เขาจะชัดเจน แล้วก็ดูเป็นคนที่ มั่นคงนะคะไม่วอกแวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อาจจะถ้าคุณยังไม่พร้อมคุณก็อาจจะคุยกับเขาไปก่อนอะไรประมาณนี้นะแต่มีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ มาดูกันค่ะว่า ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรู้สึก เดี๋ยวเอาไพ่ใบนี้ดีกว่า ให้ เอาอันนี้ก่อนเนาะเขานะคะขอดูคนที่คุณนึกถึงนะคะชาวราศีกุม The World นะคนไกลได้นะคะคนไกล ต่างชาติได้นะคะ The Chariot คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางหรือว่าคนที่ มีเวลาที่แตกต่างจากคุณด้วยนะเวลาของคุณและเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ ขึ้นไพ่ The Sun การเริ่มต้นใหม่ว้าวคุณจะเจอรักแท้ The World รักแท้ The Chariot รักแท้กำลังเดินทางเข้ามาสู่ชีวิตของคุณเป็นโชคชะตาเป็นพรหมลิขิตนะคะขึ้นไพ่ The Sun เนี่ยโอ้โหเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะทุกคน นะคุณจะได้เจอกับรักแท้แล้ว โอ้คนนี้เป็นรักแท้ของคุณนะคะเขาอาจจะมี หน้าที่อ่อนกว่าวัยก็ได้ถ้าเกิดว่าเขาวัยเดียวกันกับคุณน่ะ เนี่ยถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณดูสิคะเขารู้สึกดีกับคุณทั้ง4ใบเลยอะ5ถ้วย8เหรียญ เขาก็เคยเสียใจผิดหวังกับความรักมานะคะเนี่ยเขาเป็นคนใส่ใจเป็นคนละเอียดเป็นคน ขยันคนคนนี้เป็นนักเดินทางได้ด้วยเป็นคนที่แบบดูแลสุขภาพอย่างดีเลยนะคะบุคลิกดีหน้าตาดี เป็นคนที่สม่ำเสมอค่ะเขารู้สึกดีกับคุณมากๆดูสิคะควีนถือคทาคุณอาจจะเจอกันผ่านการเดินทางผ่านงานได้ด้วยนะคะ ชอบคุณมากนะคะ คุณโดนใจเขามากจนแบบว่า ถ้าอยู่ไกลเขารอไม่ได้ละเขาจะเดินทางมาเจอคุณ หรือถ้าคุณไม่ได้อยู่ไกลกันก็ตามเขาจะเข้าหาคุณแล้วเนี่ยนะเขาไม่ยอมแพ้กับ ความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนนะคะขึ้นไพ่เดอะสตาร์นะคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงก็ได้นะคะคนที่มีความโดดเด่นมีเสน่ห์เนาะชาวราศีกุมก็ได้นะคะ คือเขาคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคะเนี่ย ถ้าเกิดคุณเสียใจกับความรักมาเขาก็พร้อมที่จะเยียวยาหัวใจคุณ ดีงามจริงๆนะคะพลังงานของเขาดีมาก ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขาจะทำอย่างไรต่อนะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ สำรับนี้เลย เขาจะทำอย่างไรต่อ 5 ดาบ The Wheel of Fortune นะ โอ้ ขึ้นไพ่ The Lover เนี่ย บางทีคุณอาจจะต้องจบกับคนที่ไม่ใช่ไปเนาะ เพื่อที่จะมาเจอกับคนที่เป็น โชคชะตาพรหมลิขิตของคุณนะ ชาวราศีกุม เนี่ย สิ่งที่เขาจะทำคือ คนคนนี้เป็นคนดื้อ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้วนะ อุปสรรคต้องแพ้พ่ายเขาไปอะ <laughs> นะ ถ้าความรักของคุณเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะคะ มีความแตกต่าง มีอุปสรรคอะไรก็ตามนะ นั่นแหละ อย่างที่นกบอกไปว่าเขาดื้อ เขาไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอน เขาเชื่อว่าคุณคือโชคชะตาเป็นพรหมลิขิตของเขานะคะ แล้วเขาอะปรารถนาที่จะให้ความรักครั้งนี้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ต่อให้มีใครเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่มองใครเลยนะ คนคนนี้ดูสิ เขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อกับคุณ หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ เนาะ อยากเดินหน้าต่อ อยากสร้างครอบครัว อยากอยู่เคียงข้างคุณนะคะ จะเดินทางมาเจอกับคุณด้วยนะ ขึ้นไพ่ The Fool นะคะ ความรัก ครั้งใหม่ ความรักรูปแบบใหม่ หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เนาะ สำหรับเขาหรือคุณก็ได้นะ เขาพร้อมที่จะเสี่ยงเพื่อความสัมพันธ์นี้ในทุกรูปแบบเลยนะคะ ด้วยความที่เขารักคุณนั่นเองนะ ขึ้นไพ่ The Lover คุณและเขาอาจจะเป็น เนื้อคู่กันนั่นแหละนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าๆก็เป็นในลักษณะของ Twin Flame นะคะ คือต่างคนต่างแยกย้ายกันไป แล้วก็เพื่อที่จะมาเจอกันใหม่ในช่วงเวลาที่ ดีที่สุด ในช่วงเวลาที่ก็รู้แล้วว่าไม่มีใครที่จะมาแทนที่กันและกันได้ ในช่วงเวลาที่คุณก็แข็งแกร่งในเรื่องของความรักและคุณเข้มแข็งคุณรักเป็นดูแลความรักเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่เลยนะคะ หรือถ้าไม่ใช่คนเก่านะนกบอกเลยว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนในอดีตชาติของคุณได้ด้วยนะ เพราะว่าขึ้นไพ่6ถ้วยนะคะ ยังไงก็คือเป็นพรหมลิขิตของคุณอย่างแน่นอน ขึ้นไพ่2ใบนี้ก็คือ The Lover กับ The Wheel of Fortune นะคะ ถึงเวลาที่โชคชะตาพรหมลิขิต จะส่งคนที่ใช่ความรักที่ดีงามเข้ามาสู่ชีวิตคุณละ สิ่งที่เขาจะทำนะคะ1เหรียญเขาจะรักคุณอย่างมั่นคงนะคะ เขาจะเป็น ของขวัญที่ดีงามในชีวิตของคุณ คุณจะเป็นคนที่โชคดีที่สุด ที่ได้ครอบครองหัวใจเขาอะไรอย่างเงี้ย คือ เขาจะรักแล้วก็ อบอุ้มหัวใจคุณ คุณจะเป็นคนสำคัญนะคะ แล้วก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะ คนคนนี้ ค่ะ ขอดูนะคะว่า ทิศทางความสัมพันธ์เนาะ แนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน ความรักของคุณขึ้นไพ่8เหรียญอีกแล้วนะคะ สำหรับนี้ก็มี8เหรียญด้วยนะดูสิ เขาเป็นคนที่สม่ำเสมอนะคนคนนี้แล้วก็เป็นคนขยันสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เนี่ยขยันทำงานเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นไพ่9ดาบ Knight of Cups คุณหรือเปล่านะ <laughs> 9ดาบนกกลัวว่าจะเป็นพลังงานของฝั่งคุณไหมที่คุณกังวลใจในเรื่องของความรักอาจจะด้วยความแตกต่างนะคะการอยู่ห่างไกลกันหรือว่า อุปสรรคก็ได้นะคะเนาะ ความกลัวที่เราอาจจะคิดไปเองอะ ซะเป็นส่วนใหญ่นะขึ้น9ดาบเนี่ยคือ ที่จริงความกลัวมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่เราคิดต่อยอดไงเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์คุณไม่ต้องกลัวเลยคนคนนี้เขาจริงจังกับคุณเขาอยากที่จะแบบ แต่งงานกับคุณนะเนี่ยคือไพ่แต่งงานนะ เนี่ยร่วมกันสร้างก็ได้นะถ้าฐานะไม่ได้แบบโหดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอยากจะมาร่วมสร้างด้วยกันกับคุณนะคะQueen of Cups Knight of Cups เขารักคุณตกหลุมรักคุณมากๆเลยคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์นะ เขาจะมามอบความรักให้กับคุณรักแบบจริงใจแล้วก็มั่นคง Hangman ค่ะ คนคนนี้จะไม่สนใจอุปสรรคหรือคำพูดของใครเลยถ้าเขารักคุณคือเขารักคุณเขาจะไปต่อ ต่อให้จะมีอุปสรรคก็ตามมีคนห้ามก็ตามนะคะ ไม่มองใครเลยอะ ไม่มองใครเลยคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ Knight of Cups เนี่ย มีเสน่ห์มีตัวเลือกนะคะ แต่เขาเลือกที่จะมีคุณเขารักคุณ โอ้ยขึ้นไพ่2ถ้วยดีงาม1ไม้นะคะก็ โอกาสใหม่ๆความรักครั้งใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาก็จะเป็น คู่ชีวิตของคุณในรูปแบบที่ยาวนานนะคะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยร่วมกันสร้างได้ด้วยนะคะสำหรับไพ่8เหรียญใบนี้ เนาะร่วมกันสร้างครอบครัวสร้างความอบอุ่น มีความสุขร่วมกันอะไรอย่างนี้เลยเนาะ ดีใจด้วยนะคะสำหรับพลังงานดีๆของชาวราศีกุมภ์ค่ะขอบคุณมากมายเลยนะคะทุกการรับชมรับฟังแล้วก็ทุกคอมเมนต์ดีๆที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมาค่ะขอให้พลังงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณโดยเร็ววันนะคะใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองสามารถแอดไลน์มาได้ค่ะตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ